สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้เจ้าของขายเองเลย ทำเลดีราคาสุดคุ้ม เนื้อที่โดยประมาณนะครับประมาณ 40 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีแอร์ 1 พัดลม 2 นะครับ ตัวบ้านติดถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตรครับถนนกว้าง 6 เมตร มีกำแพงล้อมรอบครับ เป็นส่วนตัวมีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน จอดรถได้ 3 คันเลยนะครับ ทำเลดีไม่ไกลแหล่งความเจริญ ไม่ไกลแหล่งอำนวยความสะดวกครับ แปลงนี้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน อยู่หลังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น ห่างจากสนามกีฬาแค่ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเอง อยู่ในเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ครับ โซนบึงแก่นนคร ใกล้โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย และก็โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง ใกล้กับวัดอารามหลวงหนองแวง 9 ชั้น บริเวณข้างเคียงมีหอพักห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับทำเลดีมาก ซื้ออยู่อาศัย เก็บเก็งกำไรปล่อยเช่าก็ได้สบายๆเลย การเดินทางก็สะดวกครับ ห่างห้างสรรพสินค้าต่างๆ นิดเดียว อย่างเช่นห้างโลตัสสาขาใหญ่ ใกล้บิ๊กซี ใกล้แมคโครประตูน้ำ อูฟู และศูนย์ประชุมนานาชาติขอนแก่นด้วยครับ ใกล้บขส3เพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง ขายราคาถูกที่สุดในย่านนี้เลยครับ ในราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นครับ ราคานี้ทำเลนี้สุดคุ้มครับ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย และยังสามารถต่อรองได้ด้วยนะครับ ราคานี้ต่อรองได้ด้วย ท่านใดสนใจสามารถไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันได้ครับ ซื้อบ้านทั้งทีก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อน สามารถนัดดูที่เจรจาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาสุดคุ้มครับ ราคานี้คุ้มค่าแน่นอนมาก่อนได้ก่อนครับทำสัญญาก่อนได้ก่อนช้าหมดอดนะครับ ราคานี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆครับถูกสุดในย่านนี้เลย สามารถต่อรองราคาได้ด้วย สนใจก็สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงครับ ราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นครับ สุดคุ้ม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ